ปรากฏว่ามันปัสสาวะไม่ออก เป็นเลือดออกมาซิบๆเลยปรึกษาเพื่อนเพื่อนดู เพื่อนนึงบอกว่าแบบนี้มันเป็นต่อมลูกหมากโต ครับ สวัสดีครับ ผม นายพลชัยค้ากระบือครับปัจจุบันอายุ 63 ปี มีอาชีพรับจัดโต๊ะจีนนอกสถานที่ ผมมีอาการที่ไปทำโต๊ะจีนอยู่ ก็เลยไปเดินไปเข้าห้องน้ำมันปัสสาวะไม่ค่อยไม่พุ่ง ก็ทนอยู่พอเสร็จงานก็ไปปัสสาวะอีกทีหนึ่งปรากฏว่ามันปัสสาวะไม่ออก เป็นเลือดออกมาซิบๆเลยปรึกษาเพื่อนเพื่อนดู เพื่อนนึงบอกว่าแบบนี้มันเป็นต่อมลูกหมากโต เพื่อนก็แนะนำเราว่าต้องไปที่ตรวจที่โรงพยาบาล เพราะว่าเราไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลย พอดีมีแฟนมาบอกว่า ไปเอาสมุนไพร โทเมซิงพัทมากินดูดิของด็อกเตอร์เขาดีอยู่ ให้แฟนไปซื้อมาเลย กล่องนึงก่อน ทานเลย3 เวลาเลยครับ เช้ากลางวันเย็นเวลาละ2แคปซูลอาทิตย์หนึ่งฮะปัสสาวะที่ขัดมันก็ค่อยเบาบางลง แล้วก็ไม่ค่อยมีเลือดออกมา การปวดการเจ็บก็หายไป รู้สึกว่าพอใจในสมุนไพรตัวนี้มาก พอดีทานไป3 เดือนอาการก็ดีขึ้นมาแล้ว ก็มีน้องที่เป็นตัวแทนมาแนะนำมีโทเมซิงพลัส2ขึ้นมา เป็นตัวที่เข้มข้นที่ดร.ท่านทำขึ้นมาใหม่เข้มข้น เมื่อก่อนจากเราทานวันละ6แคปซูล แต่เดี๋ยวนี้เรามาทานวันละ2แคปซูล ก็ประหยัดเราลงราคาเดียวกัน แต่ประหยัดเงินเราได้ ตอนนี้ก็ดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับที่ได้ทานมาครับ ตอนนี้สบายใจ ไม่ต้องเข้าโรงพยาบาล มันมีความรู้สึกว่าเหมือนกับเรายกอะไรออกจากอกของเรา เพราะเราเป็นความกังวลมาก เพราะเรามีธุรกิจที่จะต้องดูแลอีก ผมคิดว่าผมจะต้องทานโทเมซิงพลัสตัวนี้ไปเรื่อยๆตลอด